สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนเช้าๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงครับพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าจะพา FC ทั้งช่องครับ แฟนคลับทั้งช่องครับ ไปตามแนวทางชุดล่างของคุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ครับ ไปฟังไปชมนำกันพี่น้อง ว่าคุณปุ้ยบัวใหญ่เพิ่นจะให้แนวทางตัวใดเนาะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม บรรยากาศตอนเช้าคือเก่าพี่น้อง พามาสู่บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม ครับ เอา บ่าวเฒ่าจะบ่เว้าหลายเนาะครับเนาะ ครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกัน ว่าคุณปุ้ยเพิ่นจะให้แนวทางเนาะครับเนาะ จะให้เด่นจะเน้นตัวใดครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ พระอาทิตย์แดดกำลังส่องครับผม สวัสดีครับคุณปุ้ย
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีตอนเช้าคือเก่าครับ
ครับผม
ครับ พา FC พาแฟนคลับทั้งช่องครับ มาตามต่องวดครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ แนวทางชุดล่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ครับ
ครับผม
ครับ เอา งวดนี้มั่นใจบ่คุณปุ้ย
มั่นใจครับผมครับ
ก็ถือว่างวดนี้แก้มือเนาะครับเนาะ
ครับผมครับแก้มือครับผม
ครับ แก้มือ <laughs> ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้คุณปุ้ยบอกว่า แก้มือ ลองเบิ่งนะครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ เห็นคุณปุ้ยบอกว่าถ้างวดนี้หลุดนี่จะเปลี่ยนสูตรใหม่แม่นบ่ครับ
แม่นครับผมครับ
ครับ เพราะทุกเทื่อนี่ ถ้าหลุดก็แค่งวด บ่เกินสองงวดเนาะคุณปุ้ยเนาะ
แม่นครับผมครับ
ครับผม วิเคราะห์อย่างดีแล้วบ่ครับงวดนี้
อย่างดีแล้วครับผมครับ งวดนี้
ครับ ครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะ พาท่านผู้ชม พาคุณปุ้ยครับ มาชมบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าครับผม ครับ
ครับผม
ครับ งวดนี้คัดวิเคราะห์เจาะให้อย่างดีเนาะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ เป็นชุดล่างอย่างเดียว
ครับผม
ครับ เอา งวดนี้ครับคุณปุ้ย เด่นตัวใดครับผม
วันนี้เด่น 6 รอง 8 ครับผม
ครับ ล่างอย่างเดียวด้วยครับท่านผู้ชมครับ เด่น 6 รอง 8 ครับ
ครับผม
ครับคุณปุ้ย
จับคู่ก็มี 61 ครับผม
จับคู่ 61 ครับ
65 ครับผม
61 65 ครับ
67 ครับผม
67 ครับคุณปุ้ย
81 ครับผม
81
85 ครับผม
81 85
86 ครับผม
86 ครับ เน้นที่หลัก 6 บอกคุณปุ้ย
แม่นครับผมเน้น 61 ครับผม
ครับ ครับ
65 67 ครับผม
เน้นที่ 61 6นะ65 67 ครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ชุด 81 85 86 นี่เป็นตัวร่องเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับเอาท่านผู้ชมครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมครับแนวทางล่างอย่างเดียวนะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ เห็นคุณปุ้ยบอกว่ามีหลายสูตรแมันมาครับ
แม่นครับผมครับ
ครับ ถ้า งวดนี้เนาะครับเนาะครับคุณปุ้ยว่าถ้าหลุดนี่ก็คือจะต้องเปลี่ยนสูตรใหม่แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ครับผมครับ นี่ครับก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะคุณปุ้ยเนาะ ครับ
ครับผม
เป็นเพียงแนวทางครับ และชุดล่างนี่ครับ คุณปุ้ย ชอบคู่ไหนมากที่สุดครับ มักคู่ไหนครับผม
ผมก็มัก61นี่แหละครับหลายครับผม
มักตัว61นี่ที่ครับ
ครับผมครับ
โอ้ฟันที่61เลย
แม่นครับผมครับ
ครับ ครับผม ก็ให้เด่น6เน้นที่61เนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับ งวดนี้ก็วิเคราะห์อย่างดีเนาะคุณปุ๋ย
ครับผมครับยากดีครับผมวันนี้ครับ
ครับ แต่งวดนี้ยังใส่สูตรเก่าอยุนบ่ครับ
แม่นครับผมครับ
ครับผม ครับ พาคุณปุ๋ยมาชมบรรยากาศเขาเขียวกำลังงามครับ เขาหน้าวาน ครับผม
ครับผม
<laughs> ครับกินกาแฟเรียบร้อยแล้วบ่ครับ คุณปุ๋ย
กินเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ นี่แหละครับจังหวะบ่าวเฒ่าผ้า FC เนาะครับเนาะผ้าแฟนคลับทั้งช่อง มาตามต่องวด เป็นแนวทางเนาะครับเนาะชุดล่างอย่างเดียวของคุณปุ๋ยบัวใหญ่ครับ งวดวันที่1มิถุนายน2565ครับ เด่นนี่เด่น6ร่อง8เนาะคุณปุ๋ย
ครับผมครับ
ครับ จับคู่ให้นี่61 65 67นี่เป็นตัวเด่นมันบ่ครับ
ครับผม
ครับ 81 85 86 นี่เป็นชุดรอง
แม่นครับผม
ครับ โอ้ ครับ แต่คุณปุ้ยฟันเลยที่ 61 ตัวเดียว
ครับผม
โอ้ ตัวที่ชอบนี่ 61 เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ๋อ กับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ เป็นแนวทางชุดล่างอย่างเดียวของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับพี่น้อง ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม ครับ อุ้ย แดดกำลังส่องแสงครับผม ครับคุณปุ้ย
ผมฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้ผมครับผม
ครับ
ตัวแดงจะไว้แล้ว
โอ้ มีคนมาเขียนเลขให้ ครับ
แม่นครับ
ครับคุณปุ้ย
เป็นผู้ใดครับ
ครับ
ครับ เพิ่นมาเขียนให้ว่าให้ซื้อตัวนี้เพิ่นว่า
ครับ
ตัวเดียวครับผม หางเดียวครับ
หางเดียว
แดงจะไว้เลยผม ครับผม
ครับ
79 ครับผมครับ
79
เพิ่นเขียนให้
เอา
ครับผม
ครับผม 79 ที่ครับ เลขความฝัน
ครับผม เลขความฝันครับ
ครับท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยฝันว่ามีคนมาเขียนเนาะครับเนาะ ตัวเลขให้ตัวแดงจึ่งครึ่ง 79
ครับผม
ครับ เอากระร่องเอาไปพิ
เพิ่นก็บอกว่าเป็นบนล่างนะครับ เพิ่นก็ว่าให้ซื้อเอาครับผม
ครับ ครับ ครับ
ก็เอฟซีคนใดมักในความฝันก็ลองเบิ่งครับผม
ครับ 79 นะคุณปุ้ยเนาะ
ครับ ผมก็โดนๆ ที่อาจจะฝันลงครับ
<laughs> ธรรมดานี่บ่ค่อยฝันเกี่ยว
แต่ว่าผมเคยฝันนะครับ
ครับ
ฝันถ้าเพิ่นเขียนให้ที่มันมี มันเคยถืกอยู่เลยครับผม
ครับคุณปุ้ย
ตั้งแต่โดนนะครับ ที่ว่ามันออกไอ้ 70 หรือ 07 ครับ แต่โดนครับ
ครับ เอากระร่องพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับ เลขความฝันอีกตัวหนึ่งเนาะคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ 79 ครับ คุณปุ้ยฝันว่ามีคนมาเขียนตัวเลขให้ตัวแดงจึ่งครึ่งครับ
ครับผม
79 เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
เพื่อมี ครับผม เพื่อมีคนชอบในความฝันนะผม
<laughs>
ครับผม
ครับ เอา ธรรมดานี่บ่ค่อยฝันบ่คุณปุ้ย
แม่นครับผม บ่ค่อยฝันครับผมครับ
ครับ
ฝันแล้วก็ฝันว่าได้ถือถุงเงินเต็มถุงอาญาอยู่ครับผม มื้อคืนก็ได้
ครับ โอ้
ครับ
ครับ
ถุงแบบถุงเงินถุงใสๆ ครับผม
ครับ คุณปุ้ย
เต็มถุงนะครับ แบกย่างไปครับ ย่างไปใส่ครับผม
ครับ
ในความฝันครับ
ครับ แต่ว่าไอ้ที่ฝันไอ้เห็นตัวเลขนี่คือเพิ่นมาเขียนให้บ่คุณปุ้ย
แม่นครับผมครับเพิ่นบอกให้ซื้อตัวนี้นะครับผม
ครับ ครับคุณปุ้ย เอาคุณปุ้ย ย้ำให้เอฟซีเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม วันนี้เด่น 6 รอง 8 นะครับผมครับ
ครับ
ครับผม กับคู่เด่นก็มี 61 ครับผม
ครับ
65 ครับผม
ครับ
67 ครับผม
ครับ
81 ครับผม
ครับ
85 ครับผม
ครับ
86 ครับผม
ครับ เอาจับชุดเด่นครับคุณปุ้ย
ครับ ชุดเด่น 61 65 67 ครับผม
ครับ
ครับ
เลขความฝันครับ
ตัวเน้นสุดๆ ก็คือ 61 ครับผม
เน้นสุดๆ 61 เลขความฝันครับผม
เลขความฝันนี่คือ 79 ตัวเดียวแล้วครับผม
ครับ ครับ เอา บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนคุณปุ้ยส่ำนี้แหละครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นแนวทางล่าง ชุดล่างอย่างเดียวเด้อครับ ของคุณปุ้ยบัวใหญ่พี่น้อง งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับเนาะ ครับ คุณปุ้ยยังย้ำว่าใส่สูตรเก่าอยู่เด้อครับพี่น้อง ครับ ถ้างวดนี้หลุดหรือจังใดคุณปุ้ยก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ครับ คุณปุ้ยเพิ่นก็ให้มาครับ ชุดล่างเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้มา เพิ่นให้เด่น 6 รอง 8 ครับผม ครับ เพิ่นจับคู่เด่นให้ 61 65 67 เป็นชุดเด่นครับผม ชุดรองครับ 81 85 86 ครับพี่น้อง ครับ เพิ่นเน้นให้สามคู่ครับ 61 65 67 ครับ ฟันที่ 61 ครับพี่น้อง คุณปุ้ยว่าย้ำว่าเลขความฝันครับ ฝันว่ามีคนเขียนตัวเลขให้แดงจึ่งขึ่งครับ 79 ตัวเดียวครับ เคยฝันแบบนี้ก็ออกได้ครับพี่น้อง ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับผม ครับ เอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ข้าวกำลังเขียวนะครับพี่น้องครับ พามาชมวิวคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมก็อยากชมวิวนะครับเนาะ ครับ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาตอนเช้าๆ คือเก่าครับพี่น้อง ครับ เอาฝากไว้ครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับพี่น้อง เงินไหลนองทองไหลเข้าสู่คนครับ ดูแลสุขภาพครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ